สวัสดีครับ ตอนนี้ดัมมี่มาทำธุระที่ขนส่งหมอชิด แป๊บหนึ่งนะครับ แต่กำลังจะไปที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อฉีดวัคซีน เข็มที่สามนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าที่นั่นเขายังมีฉีดกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ อ่ะ เราไปแท็กซี่กันดีกว่า ไปไหมครับ ไปสถานีกลางบางซื่อ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ายังมีการฉีดวัคซีน ป้องกัน Covid สิบเก้า กันอยู่หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าโทรไปเช็คเบอร์อะไร ดูใน Google แล้วยังมีอยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ โอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ น่าจะมีการฉีดกันอยู่นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ ในที่สุดก็ยังมีการฉีดวัคซีนกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่เขาฉีดกันเข็มห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมีฉีดเข็มสามอยู่เลย เพราะว่าตอนนั้นไปเป็นโควิดมานะครับ แล้วก็ก็เลยทำให้ฉีดช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ต้องเว้นครั้งแรกเนี่ย สามเดือน แล้วก็มาเว้นสามเดือน แล้วก็เว้นอีกหกเดือนนะครับ ที่เว้นหกเดือนเพราะว่าฉีดไฟเซอร์มาครับ ต้องเว้นหกเดือน เข็มสามวันนี้มารับเป็นไฟเซอร์ครับ ตอนนี้กำลังฉีดอยู่นะครับ เสร็จแล้ว ทำไมเสร็จง่ายจัง ฉีดเสร็จแล้วนะครับ เข็ม เข็มสาม เสร็จแบบโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ มัวแต่ถ่าย เขาก็จิ้ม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 ปุ๊บเสร็จเลย โอ้โห แบบเร็วมาก ตอนนี้ก็ น่าจะไปถึงขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปนั่งสังเกตอาการ เดินไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ไม่มีคน นั่งตรงนี้นะครับ นั่งสังเกตอาการเป็นส่วนตัวดีนะครับ ไม่มีใคร อีกครึ่งชั่วโมงได้กลับบ้านแล้วครับ วัคซีนเข็มสาม โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ครบเวลาพักสังเกตอาการเรียบร้อยนะครับ ดัมมี่ขอกลับก่อนนะครับ และนี่คือการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาเข็มที่สาม ไฟเซอร์นะครับ ที่นี่สถานีกลางบางซื่อยังคงให้ฉีดวัคซีนกันต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดหรือจะฉีดเข็มต่อๆไปมาที่นี่ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ